ผมเป็นคนบ้านลาดมันอยู่บ้านหาดหน้าวัดโพกรู ลูกนะบุญยิงเรือแล้วก็ต้มละเพื่อนแล้วขายน้ำปู มีเพื่อนแต่ดีทุกคน
มีเพื่อนแต่ดีทุกคน
แต่อมยังจนของวัดโพกรู ไอ้อมเป็นคนขยันเล่นไพ่ทั้งวันเอาซะจนเมียดู
บักขยันเว้ย
บ้านช่องแล้วก็ไม่ค่อยกลับพอเมียขยับมายกมือสาธุออกบ้านแล้วไม่ค่อยพกตังค์
ออกบ้านแล้วไม่ค่อยพกตังค์
เพื่อนฝูงเยอะจังมายืมตังค์มึงดู
สัก30ดิ
ได้ไหม เกิดมาพ่อแม่ชื่นใจทำอะไรพ่อแม่มาดูมีนาที่สีอะไรมันก็เอาไปขายที่โรงสีโคกรูเมียรู้ว่าฉันซื้อคือ
เมียรู้ว่าฉันซื้อถือ
พูดแต่ให้คนอื่นเมียเลยด่าเป็นผือ ตายตายตายผมไปไม่ได้ละพี่น้องกับปู ตายตายตายผมกลับไม่ได้ ละวัดโพกรู
กลับไปเมียดาวัวพูดอีกทีนี่
ทำไมนะ
เอาที่หนาไปขายเมีย
ไอ้อกเป็นคนบาลาดมันอยู่บรรหาดหน้าวัดโพกรู ลูกนะบุญยิงเรือแล้วก็ต้มละเพื่อนแล้วขายน้ำปู
ชื่อ
มีเพื่อนร่ำรวยทุกคน
มีเพื่อนร่ำรวยทุกคน
แต่อกยังจนของวัดโพกรู ไอ้อกเป็นคนขยันเล่นไพ่ทั้งวันเอาซะจนเมียดูบ้านช่องแล้วก็ไม่ค่อยกลับพอเมียขยับมายกมือสาธุ ออกบ้านแล้วไม่ค่อยมีตังค์
เอาออกบ้านแล้วไม่ค่อยมีตังค์
เพื่อนฝูงเยอะตังค์มายืมตังค์มึงดู
ยืม150ดูสื่อบัตรหวีไอ้ผีนี่
ได้ เกิดมาพ่อแม่ชื่นใจจะทำอะไรพ่อแม่มาดู มีนาที่สีอะไรมันก็เอาไปขายที่โรงสีโพกรู เมียรู้ว่าฉันซื้อคือ
เมียรู้ว่าฉันซื้อถือ
พูดแต่ให้คนอื่นเมียเลยด่าไปพูด ตายตายตายผมไปไม่ได้ละพี่น้องกับปู ตายตายตายผมกลับไม่ได้ ละวัดโพกรู
เป็นไรมากไปวัดตำลุได้
อ๋อตำรวจอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
เราไปกันกับจังหวะกันสักช่วงในจังหวะสามชาตินะครับ
พกเมียด้วย พกเมียด้วยเนี่ยพกเมียด้วยละพกเมียด้วยเนี่ยเอาแม่มาคนเดียวต้องพกเมียมาด้วย
เปล่าเปล่าผู้ชม
เฮ้ยเด้อลูกพี่ อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบแต่งและแต่ก็ดันมาเลงเอาเมียมาด้วยเสียด ความหล่อเสียดายความรวยจะแค่ความสวยให้เป็นประโยชน์เสียมาจะพกเอามาทำไมไม่ได้เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสดหล่อจริงเอาหน้าพี่นางโนดหล่อจ้าเอาหน้านั้นยังสดแม่ทำเมียรีโมทจะกดออกมาคนเดียวเสียดายเสียเชียวไม่น่าพกมาด้วย พกเมียด้วยนะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาพกเมียด้วยนะ
เปล่าจ้ะ เปล่า
พกเมียด้วยเหรอเนี่ยแม่มาคนเดียวต้องพกเมียมาด้วย หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้ครองเมียอยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นหาขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่อละต้องเสร็จเราแน่เลย รวยด้วยเอาหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตราเสียดายเงินน้อยไม่น่าพกเมียมา พกเมียด้วยนะฮะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาพกเมียด้วยนะจ๊ะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาแม่มาคนนี้ต้องพกเมียมาด้วย หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้ครองเมียอยากจะเป็นไม้เดียวไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นฮะพาขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ
ป่ะ
อยากมีอยากติดมือไว้สักคนไหมถ้าใครทำหล่อต้องเสร็จเราแน่เลย เอารวยด้วยเอาล่อด้วยหุ่นดี เอาเสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตราเสียดายเงินน้อยไม่น่าพกเมียมา พกเมียด้วยนะจ๊ะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาพกเมียด้วยนะ
เปล่าจ้ะ เปล่า
พกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาแม่มาคนนี้ต้องพกเมียมาด้วย
เมียเฝ้าร้านเมียเฝ้าร้านอยู่
หมายถึงใครมือกองเหรอ
เอาสามชาติสักเพลงหนึ่งนะครับ
ตอนเช้าละฝันลังผมเดินละเหงาจังบางเพื่อนไม่มีใครรู้ใจเรา ยามค่ำคืนนะอากาศก็หนาว ยามค่ำคืนละอากาศก็หนาวพักชนเราอยู่อัดกองไฟ เหตุแดงละพัดลมลังลมมันหนาวทางปากผมผสมเปลวไฟ หยิบกีตาร์มาจับคอร์ดที่ซ้าย
หยิบกีตาร์มาจับคอที่ซ้าย
ปากก็ร้องไปแต่ฉันเหงาจังเลย คืนก็หนาว เหล้าก็หวาน แค่ขาเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดชายพระจันทร์ก็สวยลมระลอยรักเธอ
พระจันทร์ก็สวยลมระรวยระเบือ
ดอกเอื้องฟ้าเอ่ยเจ้าหล่นผิวปิวมา มองไฟกับของกลางคืนถอนใจสะอึก น้ำตา นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มาเป็นเพื่อนปลอบใจ คืนก็หนาว เหล้าก็หวาน เธอข้าเธอนั้นมาร่วมเชิญชิดชายพระจันทร์ก็สวยลมละลอยลำเพอ
พระจันทร์ก็สวยลมละรวยรำพือ
ดอกเฟื่องฟ้าเอ่ยจะหล่นผิวปิวมา มองไฟกำลังกินปืนละถอนใจสะอึกสุดจากกันน้ำตา นั่งดื่มเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจ คืนก็หนาว เหล้าก็หวาน แค่ข้าเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดชายพระจันทร์ก็สวยลมละลอยรับเปิด
พระจันทร์ก็สวยลมละรวยรำพือ
ดอกเฟื่องฟ้าเอ่ยจะหล่นผิวปิวมา มองไฟละก็กินปืนละถอนใจสะอึกสุดจากกันน้ำตา นั่งดื่มเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจมีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจมีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจ หมดรอบ หมดรอบจ้า
ขอบคุณบัตรธรรมดาทุกๆใบด้วยนะครับที่
ครับผม
นะครับขึ้นมาร่วมสนุกด้านบนเวทีนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้นะครับน้องๆนางรำสาวสวยทั้ง
อ่า
6 คณะ 6 เวทีด้วย นะครับนะครับขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเวทีกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน นะครับขออนุญาตเก็บเวทีกันสักนิดหนึ่งรอบนี้นะครับตามที่ได้สัญญากันไว้นะครับขออนุญาตเป็นรอบบัตรเหมากันบ้างนะครับบัตรเหมานะครับ20ใบแรกนะครับมาจากพี่ สินพงศ์นะครับพี่สินพงศ์จากประเทศออสเตรเลียนะครับ
ครับผม อ่า
เหมามา 20 ใบด้วยกันนะครับซึ่งเป็น FC ของคณะน้องโบนภาพรนะครับเหมาให้คณะน้องโบ
ครับ
20 ใบนะครับ
ขอบคุณครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ FC ของน้องเดียนะครับนะทีมของน้องโบนภาพรนะครับเหมาให้2ใบนะครับโดยคุณพี่ศักดิ์ชัยนะครับนะขอบคุณด้วยนะครับ
จ้า
FC ของน้องหอมนะครับพรพรหมเมืองเพชรจากพี่หลวงนะครับเหมาให้1ใบพี่เอิงเหมาให้น้องอุ้งอิงนะครับขวัญใจตันกง6ใบด้วยกันนะครับพี่กำพล FC ของน้องมุกหมวยนะครับจันแก้วเมืองเพชร2ใบนะครับแล้วก็ FC ของจันแก้วเมืองเพชรนะครับเหมาให้10ใบด้วยกันนะครับและ10ใบสุดท้ายนะครับมาจาก FC ของน้องฟางข้าวนะครับทีมของพรพรหมเมืองเพชรนะครับ FC จากกรุงเทพมหานครอยู่ที่ห้วยขวางด้วยนะครับ
ครับผม
ขอเพลงนะครับขอเพลงให้นักร้องสาวได้ ร้องบทเพลงบังเอิญมันได้
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับขอบคุณและอนุโมทนาบุญนะครับกับบัตรเหมาทุกๆใบในรอบนี้ด้วยนะครับนะ
ครับผม
พี่อุ้มผมฝากหน่อย
ฝากว่าอะไร
ไปดูมือกลองเขาตื่นยัง
ตื่นแล้วพี่เอ้ย
ผมกลัวพลาดอีกผมกลัวพลาดอีก
โอ้โห อู้งานแอบหลับขนาดนี้
นะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับเหมาแล้วร่วมสนุกกันได้ทุกเวทีขึ้นได้ทุกคนนะครับโดยไม่เสียบัตรเสียตั๋วใดๆทั้งสิ้นบังเอิญมันด้า
เชิญร่วมสนุกกันด้านบนได้เลยนะพี่นะ
พิเศษสำหรับ FC จากห้วยขวางกรุงเทพด้วยนะครับ
ร่วมสนุกกันทุกคนนะครับผมเรียนเชิญเลยนะ เรียกมา
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีคู่ใหม่ ชีวิตไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เงินพิเศษตั้งยังเด็กสิบเพราะเราแม่เกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญและจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม โอ้ยตรงไหนยังสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสว อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวไม่ตรงปกหรอกนะมันก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่นางเอกคนอื่นก็เลยแอบมือเธอแต่เราละหรือสวยแบบของแท้ ใครสิว่าบ้านนอกก็สร้างเขาขึ้นชื่อว่านางฟ้าดารถแห่ ใครก็ไม่มาก็แล้วแต่นอสนอแท้ ตัวแม่พญา สวยคนนี้จะมีอีกไหม โอ้ตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยคนนี้จะมีอีกไหม โอ้ ตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จังแบบก็งามน้องจังแบบก็งามน้องจังแบบก็งามน้อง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  เฮ้ย มันกันต่อก็ยิ่งเหงายิ่งรวยเลยนะพี่นะ
มาทางเรามาย่องกันรักกันให้ยาโอที่บ้านน้องสาวถูกคนผู้เลิกโอโอโอ มาทางเรามาย่องกันรักกันให้ยาโอที่บ้านน้องสาวถูกคนผู้เลิกโอโอโอเค
เธอคนสวยต่างและใครจะไม่มองก็ข้างพันนานและใครจะไม่ต้องหัวใจของพี่พี่ยังแค่พูดก็มันอยากให้น้องมา เป็นคู่ใจ
แล้วปากแดงคิ้วคมหน้าผมทุกชาทีน้องเย้าใจพี่พอเธอรู้บ้างไหมอย่าเช่าสักทีว่าเธอนั้นคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมเรามารักกัน
ยิ่งยาวยิ่งร้อยยาวด้วยกันยิ่งยาวนานๆไม่ยิ่งร้อยมาแจมมาจังไว้ใจกับฉันน้องเยาให้พี่รักพี่ก็จะเยาให้น้องรักพี่เหมือนกัน
ยิ่งเย้ายิ่งอร่อยเย้าด้วยกันยิ่งนานๆมันยิ่งโดยมาแจมแล้วมาจอยในกันสุขบานเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย ขอทำท่ารอจะได้แพ้ดูก็มันแม่ของไม่มีเธอแค่คิดก็เอาได้ยินไม่น้องเอ๋ยขยับมาเส้นหัวใจแล้วน้อง
ส่งหน้าตาดีส่งเสียงหน่อยจ้า
เฮ้ยมาตั้งเรามายาวกันเฮ้ยรักกันไทยยาโอ้เฮ้ยพี่บ้านน้องสาวดูโตดูเลือโอ้โอ้โอ้มาตั้งเรามายาวกันเฮ้ยรักกันไทยยาโอ้เฮ้ยพี่บ้านน้องสาวดูโตดูเลือโอ้โอ้โอ้ ร่วมสมัยในรอบนี้ร่วมสนุกกันได้ทุกคนนะครับผม
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าเด็กกันยิ่งเย้านานๆไม่ยิ่งร้อยมาแจมแล้วมาจังไว้ใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน
และยิ่งเย้ายิ่งอร่อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งรอมาแจมแล้วมาจอยในกันสุขบานเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าเด็กกันยิ่งเย้านานๆไม่ยิ่งร้อยมาแจมแล้วมาจังไว้ใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน
และยิ่งเย้ายิ่งอร่อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งรอมาแจมแล้วมาจอยในกันสุขบานเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย เฮ้ยมาตาเรามายาวกันเฮ้ยรักกันไทยยาโอ้เฮ้ยพี่บ้านน้องสาวตัวโตดูเลิกโอ้โอ้โอ้มาตาเรามายาวกันเฮ้ยรักกันไทยยาโอ้เฮ้ยพี่บ้านน้องสาวตัวโตดูเลิกโอ้โอ้โอ้ สนุกสนานกันต่อแล้วกันนะครับผมเป่ากระหม่อมเป่ากระหม่อมไป เอาโยมลอยซา
ต้องเป่ากระหม่อมทางยอมรักพี่ระวังให้ดีนะพี่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามัวปัญหาจะต้องเป่ากระหม่อม
อาตนาภาชาเยอปติเทเท อาภาชายาอปติเทเทเทอาปาติโทอปติเทเทเท
ถ้าเกิดไม่มองก็ต้องใช้เวทมนต์เอาให้สับสนร้องไห้ควรหาองค์เพียงองค์เพียงอนันตปัจจยา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามัวเตะท่าจะต้องเป่ากระหม่อม
อาตนาภาชาเยอปติเทเทนาอาปาชยาอปติเทเทเทอาปาติโทอปติเทเทเท
อย่าให้ต้องรอตามหมอนานๆเสียงานเสียการเสียเวลารักพี่เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาถ้าไม่จ้าจ้าจะต้องเป่ากระหม่อมเอ๊ะมา
อาตนาภาชาเยอปติเทเทนาอาปาชยาอปติเทเทเทอาปาติโทอปติเทเทเท
อย่าให้ต้องรอตามหมอนานๆเสียงานเสียการเสียเวลารักพี่เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาถ้าไม่จ้าจ้าจะให้เป่ากระหม่อมเอ๊ะมา
อาตนาภาชาเยอปติเทเทนาอาปาชยาอปติเทเทเทอาปาติโทอปติเทเทเท
ไหนครับคืนนี้ใครพกพาความโสดมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยได้ไหม โอ้โห จ้าจ้า
หมดรอบจ้าขอบคุณครับ
เพลงอะไรทำไมท่อนจบมันยาวขนาดนี้ นะ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณมิตรรักนักรำทุกท่านด้วยนะครับนะขอบคุณบัตรเหมานะครับทุกๆใบด้วยที่นะครับมอบให้กับน้องๆนะครับขึ้นมาร่วมสนุกกันด้านบนเวทีนะครับรอบนี้ขออนุญาตให้น้องๆนางรำทั้ง